นี่คีบ
ฮะ
คีบมันอ่ะ
โอ้ปลานิลหรือเปล่านี่
คีบมันก็ไปจับอย่างนั้น
ปลาช่อนใหญ่เหรอ
หัวอยู่นู่นหัวอยู่นู่น
เอา โอ้ใส่โลโอ้โห ปลาโถ โอ้โหโอ้โห ยังต่ำโล3 ขีดครับโอ้โห โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา 500 บาทนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านหนองอ้ออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าบ่อนี้เราจะขาดทุนหรือว่ากำไรนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ
เดี๋ยวนี้มันลอยไง
อะไร
อยู่เผื่อที่อะไรไม่รู้แต่ใหญ่ว่ะ
พี่ชัยเจอปลาใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เอาเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าคือปลาอะไร โอ้ปลาช่อนไซโล โอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ ไม่อยู่แล้ว โอ้สุดยอด
เอ๊ะได้แล้วนะ ของทางน้ำ
ไซโลไซโล
มันลื้อไง โอ้ย
นี่หนูได้กี่ตัวแล้ว
ไม่ปลากระโดดใส่อะ
นู่นนู่นกระโดดไปโดดมา
นี่ปลาจงเหรอ
มา
อู้แล้วผมอยากอู้ถึงแล้วอู้ผมก็ เดี๋ยวช่วยปลาช่อยมั่วอู้
โอ้
จับไม่ได้หรอก
นู่น ฮะ มีอีกเหรอ
แต่นี่ตัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวไม่ค่อยใหญ่มีแต่ ตัวไม่ค่อยใหญ่
แต่เมื่อกี้ใหญ่กว่าอีก แต่นู่นยัง
โอ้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 ได้แล้วครับ ไซส์4ตัวโล
คู่แน่ๆเลยเมื่อกี้
ใช่
โอ้ตรงนี้ เมื่อกี้ดิ้นอยู่อะตรงเนี้ย
โยนขึ้นไปข้างบนเหรอ
น่าจะเป็นสองตัวนี่แหละมั้ง
แป๊บนึง แป๊บเดียว นี่แหละตัวเล็กหรือเปล่า ปลาหมอเหรอ
ทางน้ำ
นี่จีบ
ฮะ
จีบมาหน่อย
โอ้ปลานิลหรือเปล่านี่
คีบมัน
น่าจะปลานิลตัวเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่
แล้วก็ไปจับอย่างนั้น
ปลาช่อนนี่หว่า
ปลาช่อนใหญ่เหรอ
หัวอยู่นู่นหัวอยู่นู่น
เอา
เนี่ยตรงเนี้ยปลาช่อนเยอะ
โอ้ ใหญ่กว่า
ไซส์โลโลกว่า โอ้ ไปไหนละโอ้นู่นนู่นนู่น
มาแล้วไปไหน
นู่นแล้วนู่นนู่น
โน่
ไม่ทันแล้ว ตัวใหญ่ ปลาช่อนโคตรใหญ่เมื่อกี้ที่นี่ก็มีใช่ไหม
ไม่ใหญ่ไม่ค่อย
ไหน3ตัวโลป่ะ โอ้ใช่3ตัวโล ถือว่าไซส์งาม โอเค จัดไป
เปิดฉาแล้ว
สุดยอด
ถ้าเปิดฉากด้วยนะ
ไม่ใช่นี่ปลาตองปลากาย ไหนช่วยหน่อย เอาไม้แป้นนี่ออก
โอ้
โอ้ ปลาช่อนไซโล หัวใหญ่เลย โอ้ พอข้างหน้าไว้เจ้านี่ โอ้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 
ได้ยัง
ไม่อยู่
นี่โอ้ย
เอานี่จับเร็ว
นั่นน่ะ
ไม่ได้เอาสุ่มมาเหรอ อันนี้ไปเอาสุ่มมาเร็ว
สี่ตัวแล้วนะเฉพาะตรงเนี้ย
เออ
นี่ไงนี่
มีอีกแล้วเหรอ
นี่
โอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้ใหญ่อยู่
นี่ทางนี้ทางนี้ นู่นหัว จับได้แน่
โอ้ตัวนี้อยู่นะ นี่เกือบครึ่งโล งามๆ ปลาช่อน4ตัวอย่างน้อยก็4โลละ
ตัวมีอยู่เลย
กำไรอย่างเนี้ย
ต้องกำไรอยู่แล้ว
เก่งนะดู กินดินอยู่ตรงนี้แหละ
เขาไม่น่าตะกร้าลงมาได้
สุดยอดจริงๆ ขยับไปหน่อยอย่าทางน้ำเยอะ
แม่นี่กินได้
ปลาช่อนตัวนั้นจะตายแล้ว
นี่ไงนี่ไง
ฮะฮะเอาอีกแล้วเหรอ
ที่ห้อยไว้นั่นน่ะ
อ้าว
ใส่กัน
มันอยู่ในกล่องนี่หว่าหัว
อ๋อยังไม่ตายนี่นึกว่าตายเอา เรียบผม
เฮ้ยติดปลาไหลตัวเล็ก
ยิ่งกว่าไส้เดือน
เอาขึ้นไปเหรอ เอาหมวกมาให้ลูกใบหนึ่งด้วย
ตะกร้าด้วยนะ สนุกไหม
สนุก ที่ไม่อยากเดินก็เพราะว่าโคลนมันลึกมาก
อะไร อะไรจอน ปลาช่อนเหรอ
นี่ตัว
ไม่ช่อน ไซส์ครึ่งโล
มันอยู่ในรอยเท้าเลยเนี่ย
ปลาช่อนเยอะเว้ย
ไปแล้วลงไปแล้ว
อันนี้แหละ
นี่ไง
ตัวใหญ่แล้ว
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ไซโลโอ้
ไม่ใช่กิโล ไม่ใช่กิโล
ปลาโถ โอ้โหโอ้โห ยังต่ำโล3 ขีดครับโอ้โห โอ้โห
ว่าจะทำเสียงมาเลย
เดี๋ยวมาอีกแน่ๆเลยลงมาตามน้ำอ่ะ
อันนี้ แช่ไว้นี่แหละ เชื่อตัวใหญ่ไม่มีที่ซ่อนหรอก ซ่อนไม่มิด
จอน
ปลาอะไร
ปลานิล เหงือกมันติดอันเนี้ยติดไม้อ่ะงั้นไปโดนเหงือกมัน
ไปละ
ไหน มันจะใหญ่อยู่นะตัวเนี้ย โอ้ปลานิลไซส์งามครับ ไซส์ครึ่งโล
ได้เลย
ปลาช่อนนะกะ ไหน
ตรงนี้ครับ
มีในรอยเท้า
อ๋อเอาเลย
อ่ะ
3 ตัวโลได้อยู่ โอ้โห แน่นจัดไปเลย
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
โอ้โห
ลีลามาก โอ้งาม ตัวเกือบครึ่งโลเนี่ย โอเค ไปจับตัวนั้นดีกว่า
ตัวไหน
เห็นหลังแล้วตัวใหญ่
อ๋อ
นู่น
เด้อไป มีหรือเปล่า โอ้รูนี่ไม่มีครับ
ซ่อนปลาไว้เหรอ
ไม่มี
ซูมมาเจ้านี่จะซูม โอ้ ซูมมาเร็ว เออนั่น ปลาอะไรไม่รู้
อะ ปันนินปันนิน
เหรอ
โอ้ยใหญ่เนอะ โอ้มาไม่ได้
โชว์หนะครับ โอ
เป็นครับ
้ไซส์ ครึ่งโลครึ่งโลโอเค จอนตะเพียนตะเพียน เรียบร้อย โอ้โห โดดซะ
โอ้ย
แผ่นดินแบบว่า สะเทือนเลย โอ้ตะเพียนโอเค
โอ้โห
โอ้ดูปลาสร้อย
ลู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 
ปลาซิวปลาสร้อยอย่างเยอะไป move on นั่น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  ปลาในปลาในปลาในน้อย เข้าหรอเนี่ยไม่เข้าเหรอ
เข้า
เข้าหน้าเนี่ยกะ นู่นนู่น
จับดิจับดิ
โอ้โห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  จอน
แนะนำมันนี่
ไอ้ปลาในเหรอ โอเค โอ้โอ้ โอ้ ไปช่อนไปจับปลาช่อนตัวนั้นไปเดี๋ยวมันตาย อันนี้ปลาเครื่องบิน โอ้นี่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  ปลาเครื่องบินนี่หว่า
เหี้ยเอ้ย
มีเหรอ ปลาตองปลากาย
ปลาช่อน
ฮะ
บอกนี้ไม่ใช่ปลาช่อนอ่ะ
โอ้ นู่นไง โอ้ไซโล ไซโลอีกแล้วครับ ว้าทั่วโลกว่า เดี๋ยวมาเร็ว ทำเวลาไว้ ปลาสร้อยงามจริงๆ
โอ้ปลาอะไรเนี่ยพี่สุ
ฮะ
ปลาอะไร
ปลาขาวน้อยหรือเปล่าวะเนี่ยคล้ายๆเอาจับเลย
โอ้ปลาอะไร
ปลาอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ
ปลาขาว
ไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะจับใส่ไปก่อนคล้ายๆอยู่
มาเซียนะเดี๋ยวพี่สุ
ใส่เลย โอ้ได้ปลากด ปลากดไซส์งามครับ
ปลาขาวปลาขาว
อันนี้ไปเก็บก่อน
วันนี้ปลาคับเนี่ยอยู่เนี่ย
คล้ายๆอยู่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ ปลาช่อนไซโลอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แถวนี้ โอ้โหตัวนี้ไซโล โอ้ตัวใหญ่จับเลย ใครก็ได้จับเลยคนหนึ่ง
ไปไม่ไหว เหลือ
ปึ๊บ ยักษ์ใหญ่ โอ้โลครึ่งนู่นน่ะ สุดยอดครับ ไหน
นี่ปลาดุกนี่
ถ่ายปกหน่อยถ่ายปกหน่อย ปล่อยหางลงมาทางนี้
ใช่ป่ะ ตัวอย่างงี้
โอเค มันมุดอยู่ในดินอะ เครื่องบินโคตรเยอะ
ปลาช่อน เงี้ยใช่ไหม
ยี่ป่ะ
สี่ตัว
อืม น่าจะครบแล้ว
อะไรเนี่ย
มีตัวนี้ตัวนี้ เอาเลย
วันนั้นเขามาขายตะเพียน2 โลกว่าก็มี
ไปเอามาจากไหนครับ
เขามาส่งวัดท่าผา 20 โล
15 ครึ่ง 13 ครึ่ง หอยตัวนี้